มีหลายคนถามพิกัดเฟอร์นิเจอร์ไม้โอ๊กต่อมาทุกคน รู้สึกว่ามันสวยใช่ไหม แต่ว่าบางทีมันก็มีข้อเสียนะ นั่งนานๆมันก็ปวดตูดทุกคน เราก็เลยต้องหาที่พึ่งนะทุกคน วันนี้ไปเดิน Muji มาแล้วเจอตัวนี้ทุกคน เป็นเบาะรองนั่งแบบมีปลอกหมอนนะ ก็เลยโดนตกมาเพราะว่าลองนั่งแล้วรู้สึกว่ามันสบายอ่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมา unpack ให้ดูกันว่ามันเป็นยังไง ก็คือจะแบ่งเป็นสองชิ้นนะทุกคน ชิ้นแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวหมอนเลยนะทุกคน ซึ่งตัวหมอนเนี่ยเขาสามารถมีปลอกจ้าทุกคน แล้วก็มีสีให้เลือก ก็จะเป็นสีลาย Minimal แล้วก็จะซื้อสีครีมๆมาแบบนี้นะทุกคน เป็นออกแนวแบบผ้าดิบ เพราะว่ารู้สึกว่าสีมันเข้ากับตัวโซฟาเรานะทุกคน สิริรวมสองชิ้นนี้ก็ประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะทุกคน จะขายแยกชิ้นกัน แต่ว่าเราใช้ส่วนลด The One Card ใช้แต้มมันก็ลดไปประมาณสองร้อย ก็จะเหลือประมาณสามร้อยกว่าบาททุกคน อันนี้ก็จะเป็นตัวแพ็กเกจของปลอกนะ ซึ่งปลอกของเขาเนี่ยจะมีซิปทุกคน ซึ่งเราว่าข้อดีของการมีปลอกหมอนเนี่ยมันทำให้เราถอดซักได้ เพราะว่าโต๊ะของเราเนี่ยเราจะใช้เป็นโต๊ะอเนกประสงค์ทั้งกินข้าวแล้วก็ทำงาน บางทีมันก็มีเศษอาหาร มีกาแฟเลอะบ้าง เราก็ยังสามารถแบบถอดมาซักได้นะทุกคน ก็หมดปัญหาสะโพกเป็นตะคริวนะจ๊ะทุกคน นั่งทำงานไปยาวๆเลยจ้า ใครสนใจก็ลองไปซื้อกันมาดูได้นะจ๊ะ